นี่นะคะครูเดือนพาลูกๆมาเที่ยววัดค่ะ อันนี้ก็คือวัดสันป่าฮักนะคะครูเดือนกำลังเดินขึ้นมา วัดสันป่าฮักนี้อยู่ใกล้ๆโรงเรียนของเรานะคะ ครูเดือนเดินเข้ามาแล้ว เสร็จแล้วก็จะเจออะไรคะ พระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูป มีไว้ให้เรามา กราบไหว้ใช่ไหมคะ เดินมา นี่คะวัดสันป่าฮัก ร่มรื่นนะคะ อากาศเย็นสบายเลย ตอนนี้ไม่มีพระอยู่เลยนะคะ อันนี้คือศาลา ศาลาวัดนะคะ เวลาทำกิจกรรม มีกิจกรรมอะไรนะคะ เช่น ทอด ผ้าป่า ทอดกฐิน หรือว่าทำบุญเข้าพรรษานะคะ เราก็จะมาที่นี่นะคะ วัดก็เป็นสถานที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะ เวลาลูกๆไปทำบุญที่วัด อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากคุณครูด้วยนะคะ วันนี้ครูเดินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ